ให้ทำสมาธิก่อน ละครเรื่องนี้ชื่อว่า
ชื่อ ยังไม่ได้คิด
รักมีสองฟองครับ
รักข้ามคลองค่ะ
ดีไหม
แมว
ไม่เอาเหรอ
เขียนไม่รู้
รักข้ามรุ่น
เออรักข้ามรุ่นครับ
รักข้ามรุ่น
รักข้ามรุ่นโอ้โหชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะคุณผู้ชม
รักข้ามรุ่น รักข้ามรุ่น
อ่ะ standby อยู่กับที่นะคะ ขอพูดอีกทีนะระหว่างนี้ทำสมาธิหนึ่ง character ต้องชัดเจนที่มาที่ไป ออกมาฉากแรกต้องให้คนดูรู้เลยว่าฉันเป็นคนยังไงฉันเป็น มี character มีเรื่องราวยังไงให้ชัดเจนพูดให้ชัดเพราะคนไทยสมัยโบราณพูดรอเรือชัดควบกล้ำให้ชัด ท่าทางเอาออกมาให้หมดเขาไม่ได้แบบเก็บอาการเหมือนเราเนาะเขาแบบซื่อๆตรงๆอาการออกมาเวลาคิดอะไรรู้สึกยังไง แล้วก็อย่าลืมว่านี่คือหน้าเวทีหันหน้าออกไม่หันหลังให้คนดู เวลาจะพูดกัน นี่คืออะไรถ้านี่คือคลองการพูดเหมือนเดิมไหมต้องตะโกนไหมใช้เสียงยังไง โอเคพร้อมไหมคะ
เอาไปข้างนอกไม่เป็นไรพี่
ภาษาร่างกายที่เรียนไปวันนี้เอามาใช้ด้วยนะคะ
ไปเลย
ถ้าพร้อมแล้ว คนดูนั่งที่ครบแล้วนะคะไฟพร้อม ห้า สี่ สาม action
แม่ขา
ว่าไงลูก
เราย้ายบ้านมาอยู่ที่เนี่ยมันรู้สึกแปลกๆอะค่ะ
ยังไง
เหมือนหนูไม่ค่อยคุ้นนะคะเหมือนมีฝั่งนู้นมัน ไม่รู้อะมันรู้สึกแปลกๆค่ะคุณแม่
มันเหมือนมีอะไรมองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีบ้านฝั่งนู้นนะนะ บอกเลยนะว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ฝั่งนู้นเป็นใครเหรอคะคุณแม่
มันก็เป็นลูกกำนันอย่างนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกมันก็แค่แบบบ้าอำนาจลูกมันก็นิสัยเก๋าๆแบบ วันๆเอาแต่พาคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
เดี๋ยวหนูขอไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
ดีมากลูกเป็นแม่ศรีเรือนอย่างนี้ดีที่สุด
ค่ะคุณแม่
พ่อครับ
ว่าไง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมมานะครับ
ได้ จะไปไหนเนี่ย
ไปเล่นน้ำครับ
คืนนี้มีงานนะ อย่าลืมนะต้องไปนะ
โอ้ยไม่ลืมอยู่แล้วพ่อ
พ่อคุยกับเพื่อนไม่เยอะ
ไม่ลืม
เออโอเค รีบไปรีบกลับจะไปไหนรีบไปก็รีบกลับ
ครับ
แล้วก็สำที่สำคัญอย่าไป จีบบ้าน ตรงข้ามนะแม่มันนี่ แรดพอกับลูกเลย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อืม ไป
สมาธิ ว่ายไปเลยติดติดน้ำติดพื้นไปเลย คนดูอยู่ฝั่งไหน
ดวง น้องดวง น้องดวง
ใครอ่ะ
พี่ชื่อปี
ฮะ
ปี
พี่ปีอะคะ
ปี
ปี ตำปี
นั่นแหละ คืนนี้มีงานลอยกระทง พี่ พี่จะชวนน้องไปลอยกระทงกับพี่ ไปนะ
จะดีเหรอคะ หนูขอถามคุณแม่ก่อนนะคะ
ดวง
ไปไปนะคืนนี้เจอกัน
อยู่ไหนเนี่ย ไปถูบ้านในน้ำแล้วไง
โอเคนะ
ค่ะคุณแม่
โอเคนะ
ไปแล้วนะคะค่ะคุณแม่คะค่ะ
เอ๊ะ ไปไหนมา
หนูไป ถูพื้นแล้วก็ไปเด็ดดอกไม้มาครับ
ถูพื้นอะไรอยู่ในน้ำ
หนูไปเด็ดดอกไม้มาค่ะคุณแม่
ไอ้เป๋ อยู่ไหนเนี่ย
เด็ดทำไมเอาดอกไม้มาทำอะไร
ลงไปว่ายน้ำทำไมเนี่ย
หนูชอบดอกไม้ดอกไม้
เรือก็มีนี่ไม่พาย
อากาศมัน
มันเปียกไหมถ้าไม่สบาย
หนูนวดคุณแม่
เออ
ได้ไปหาไอ้ปีหรือเปล่า
ไอเด็กคนนี้นี่
ครับพ่อ
แม่ได้ยินอะไรอีปีอีปีอะไรเนี่ย
หนูไม่ได้ไป
ไปหามันมาใช่ไหมไอ้บ้านนั้นน่ะ
แม่อย่าว่าสิคะ
เล่นทีละฝั่ง
ไปหามาหรือเปล่า
หนูอยู่
อย่ายุ่งกับคนชื่อปีนะ
หนูไม่ได้ยุ่งเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ
อะไร
คือหนูอยากจะไปเที่ยวงานวัดอะค่ะ
งานวัด ของใครจัด
ไม่รู้อะค่ะเห็นบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออบตหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตาเห็ดใช่ไหม
หนูไม่รู้ค่ะน่าจะไม่ใช่นะคะ
ใช่ตาเห็ดไหม
หนูไม่รู้จริง
ใช่เห็ดไหม
ๆไม่รู้ค่ะคุณแม่ ก็เขาบอกมาหนูก็ไม่รู้หนู แต่หนูอยากไปอะหนู
ไอ้บ้านเนี้ยวันๆจัดแต่งานวัด ชีวิตมันดูว่าง
ก็ คุณแม่ไม่เกี่ยวกับบ้านหนูหรอกค่ะ
แต่อยากไปเหรอ
หนูอยากไปมาอยู่นี่มันเหงา
แม่ขออย่างหนึ่ง อย่ายุ่งกับไอ้เห็ดกับไอ้ปีมัน
แน่นอนค่ะคุณแม่หนูไม่ยุ่ง
แม่ไว้ใจลูกนะ ว่าลูกจะเป็นคนดี
ค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะคุณแม่คุณแม่น่ารักที่สุดเลย ไปแล้วค่ะ
พ่อครับ
โชคดีลูก
จะไปได้หรือยังเนี่ยมันเย็นแล้วนะ
ไปครับ
จะได้รีบๆไปรีบกลับเนี่ย เดี๋ยวพ่อต้องไปคุยธุระต่ออีกเฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำเหยียบน้ำได้ไงล่ะ
ไป
โอ้ย ถึงแล้ว เร็วดีจัง นี่แล้วก็อย่าไปไหนใกล้นะเดี๋ยวพ่อมารู้
หันหลัง
โอเคครับโอ
ไหม
อย่าหัน
รีบ
เคครับ
หลัง
อย่าไปมีเรื่องมีราวนะ
ครับพ่อ
รู้ไหมพ่อขี้เกียจเคลียร์
ครับ
เออไปไปไปเดี๋ยวพ่อมาพ่อไปคุยกับเพื่อนก่อน
ครับ
สวยจังเลย คนเยอะด้วย พี่ปีจะมาอย่างนะ
ดวง
อ้าวพี่ปี
เอิม ม สวยจัง
ป้า มาชมอย่างนี้ได้ไงเราเขินเป็นนะ
ไปไปลอยกระทงกันดีกว่าพี่ ซื้อกระทงมาให้
โอ้ยขอบคุณค่ะกระทงสวยจัง
ไปรอตรงนู้นเนาะ น่าจะไม่มีคนเห็น ว่าไหม
สมาธิ
พี่ขอให้ กระทงของสองเรา
เอ๊
ไหลไปคู่กัน
เอ๊ ไอ้สองคน
คุณแม่มา
ทำอะไรกัน
เฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย
เอาลูกไปเลย
ลูกแกนี่มายั่วลูกชายฉันใช่ไหมเนี่ย
ลูก ลูกฉันเป็นผู้หญิง
ก็เป็นผู้หญิงไงมายั่วนี่แรกเหมือนแม่เลยเนี่ย
นี่บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันในเหตุสี
พอบอกแล้วใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับมันสวยตรงไหนเนี่ย
ดวง
หน้าดีกว่า
ดวง
นี่
มึงพูดจาไม่ดีเลยนะ
เฮ้ยจะเลิกคุยกัน
อย่าอย่าอย่ามาชี้อย่ามาชี้
อย่าไปยุ่งกับมัน
เอาลูกกลับบ้านไปเลย
บอกหลังแม่ไว้ลูก
ไป อย่านะอย่าบอกแล้วใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับมันรู้สิ
ไม่ต้องมอง
ดวง
ให้มันมาว่าเราเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไปเลย กลับบ้านไปเลย
พี่ไปหาคืนนี้นะ
ไม่ไปแล้วไปนอน
พายเรือกลับบ้านไปก่อนเลย
เอ๊ะปาก
ครับพ่อครับพ่อ
อย่ามายุ่งกับมันแม่บอกใช่ไหม
กลับไป
ครับครับครับ
แม่บอกใช่ไหมอย่ามายุ่งกับมันไปกลับบ้าน ไม่ต้องมาจ่อย
ไปเลยไป
เรือมึงอยู่ไหนเนี่ย
สมาธิ
เด็กสองคนนี้นี่
มันไม่รู้เวลาเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมารักกัน
ชอบทำแบบนี้ ให้พ่อแม่เหนื่อยใจ
สมาธิ
อืม ร้อนจัง ถอดเสื้อนะ
มันร้อนอะไรแถวนี้อ่ะ
เหงื่อออกด้วยเราเนี่ย
เฮ้ย ร้อนเหรอ
ร้อนสิ ไม่ร้อนเหรอ
ก็ก็ก็ร้อนนิดนึงอ่ะ
มาแล้วไหนมาแล้วก็ ลอยกระทงไหนไหมล่ะ
ไม่
เอาสักหน่อยเถอะ
อืมอืม เออแต่ก็ไม่ได้ลอยนานแล้วก็นิดนึงก็ได้นะ เมื่อยแขนอ่ะเมื่อยแขน เมื่อยแขน
ตรงไหนอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อุ้ยกางเกงหลวมมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าทำตรงนี้ดิไปลอยกระทงก่อน
ลอยกระทงมา
คือ นี่ก็ไม่ได้ ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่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 เหมือนกันคือมันก็เป็นเรื่องของเด็กไงปล่อยมัน
มันกลับไปแล้วเหรอบัดนี้
สบายใจแล้วนะ
อืม
รีบกลับหรือเปล่าล่ะ
ก็ ก็รีบนะก็ไม่อยากจะอะไรอยู่ไม่อยากอยู่ต่อนานหรอก
ข้างหลังอ่ะมันมืดดีนะ มันไม่มีใครเห็นด้วย
ตรงนี้เลยเหรอ
สะดวกหรือเปล่าล่ะ
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอว่ามีคนเห็น
เอาที่สะดวกอ่ะ
จริงๆสะดวกทุกที่อ่ะ ลองในน้ำไหมล่ะ
อืม ไม่ชอบใช่ไหม
ไปก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ไป
จบแล้วครับ
เฮ้ยยัง
เอายัง
ยังไม่จบไปก่อน ไม่สดกันทุกอย่างเลยสด
เออ
ดวง ดวง
พี่ปี
ดวง
พี่ปีมาได้ไงคะ
มีคนอยู่บ้านเปล่า
คุณแม่ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
เหมือนกันกัน
ถ้าคุณแม่มาเจอล่ะคะ
ไม่มีใครเห็นเราเชื่อพี่สิพ่อพี่ก็ไม่อยู่บ้าน จริง
หนูกลัวคุณแม่มาเจอค่ะ
เชื่อพี่นะ ขอมือหน่อย เดี๋ยวเราดำน้ำพร้อมกันนะ
จะดีเหรอคะ
หนึ่ง สองสามฮึบ
อ้าวเต้นปิดเต้นปิด เต้นปิดเต้นปิด Character character อ้าวคุณคะคุณคะเขายังไม่จบค่ะ คุณคะเขายังไม่จบค่ะ โอเคเบรก โอเคค่ะขอยืนยืนกลางเวทีก่อนนะคะ อ้าว